เรื่องสั้นดอกท้อในฤดูหนาว หิมะโปรยปรายลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บของเมืองเล็กๆทางตอนเหนือของจีนเสียงฝีเท้าของหญิงชราดังกรอบกรับบนพื้นหิมะมือเหี่ยวย่นกำถุงผ้าเก่าๆแน่นภายในบรรจุเมล็ดพันธุ์ดอกท้อที่เธอเก็บสะสมมาตลอดหลายปี คุณยายอีออกมาเดินทำไมกลางอากาศหนาวแบบนี้เสียงเด็กหญิงตะโกนมาจากระเบียงบ้าน ยายอีหันไปยิ้มให้เด็กหญิงตัวน้อยริ้วรอยบนใบหน้าขยับตามรอยยิ้มถึงเวลาแล้วที่ยายต้องปลูกต้นท้อเธอตอบพลางเดินต่อไป แต่นี่มันฤดูหนาวนะคะต้นไม้ไม่มีทางรอดหรอกเด็กหญิงตะโกนไล่หลังแต่ยายอีก็ยังคงเดินต่อไปอย่างมุ่งมั่น ที่จริงแล้วยายอีรู้ดีว่าการปลูกต้นท้อในฤดูหนาวเป็นเรื่องไร้สาระแต่วันนี้ครบรอบห้าปีพอดีที่สามีของเธอจากไปก่อนตายเขาบอกว่าอยากเห็นดอกท้อบานสักครั้งเพราะมันเป็นดอกไม้ที่เขาเคยมอบให้เธอในวันที่ขอแต่งงานแต่เขาป่วยหนักในฤดูหนาวและจากไปก่อนที่ฤดูใบไม้ผลิจะมาถึง ยายอีหยุดที่ลานโล่งหลังบ้านเธอคุกเข่าลงและเริ่มขุดหิมะออกมือสั่นเทาด้วยความหนาวแต่เธอก็ไม่ยอมหยุด ให้หนูช่วยนะคะเสียงเด็กหญิงคนเดิมดังขึ้นเธอวิ่งลุยหิมะมาพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน พวกเธอจะหนาวเอานะยายอีทักท้วง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พวกหนูอยากเห็นดอกท้อบานในฤดูหนาวเหมือนกัน เด็กๆตอบพร้อมกัน ไม่นานข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านผู้คนต่างพากันมาช่วยขุดหิมะบ้างก็นำผ้าห่มและน้ำชาร้อนมาให้บ้างก็ช่วยกันสร้างที่กำบังลมรอบๆพื้นที่ที่จะปลูกต้นท้อ เมื่อทุกอย่างพร้อมยายอีก็หยิบเมล็ดพันธุ์ออกมาจากถุงผ้าแต่ละเมล็ดถูกห่อด้วยกระดาษแผ่นเล็กๆที่จารึกความทรงจำของเธอและสามีเอาไว้เธอค่อยๆฝังเมล็ดพันธุ์ลงในดินทีละเมล็ดพร้อมกับเล่าเรื่องราวในกระดาษให้ทุกคนฟัง วันแล้ววันเล่าผู้คนผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลแปลงต้นท้อพวกเขาช่วยกันสร้างเรือนกระจกขนาดเล็กครอบเอาไว้และจุดตะเกียงให้ความอบอุ่นในยามค่ำคืน เวลาผ่านไปสามเดือน ในที่สุดหน่อเล็กๆก็โผล่พ้นดินขึ้นมาทุกคนต่างตื่นเต้นและช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งท่ามกลางหิมะที่ยังโปรยปรายอยู่รอบๆดอกท้อดอกแรกก็บานสะพรั่ง มันเป็นไปได้ด้วยเสียงซุบซิบดังไปทั่ว ยายอียืนมองดอกท้อสีชมพูอ่อนด้วยน้ำตาคลอมันไม่ใช่แค่ดอกไม้ที่บานในฤดูหนาวแต่เป็นความรักและมิตรภาพที่เบ่งบานขึ้นในใจของทุกคน ตั้งแต่นั้นมาทุกฤดูหนาวผู้คนในหมู่บ้านก็จะมารวมตัวกันที่สวนดอกท้อของยายอีไม่ใช่เพื่อชมดอกไม้เท่านั้นแต่เพื่อรำลึกถึงว่าแม้ในยามที่โลกจมอยู่ในความหนาวเหน็บความรักและไมตรีก็สามารถเบ่งบานได้เสมอหากเรามีกันและกัน ข้อคิดจากเรื่อง หนึ่ง ความรักแท้ไม่มีวันตายแม้ร่างกายจะจากไปแต่ความทรงจำและความรักยังคงอยู่ สอง การทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้อาจเป็นไปได้ด้วยพลังของความรักและความร่วมมือ สาม ในยามที่ชีวิตเผชิญกับความยากลำบากการช่วยเหลือและเกื้อกูลกันคือความอบอุ่นที่ดีที่สุด สี่ บางครั้งการทำตามความฝันที่ดูไร้เหตุผลอาจนำมาซึ่งปาฏิหาริย์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ห้า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หากเราไม่ย่อท้อและมีผู้คนที่พร้อมจะก้าวเดินไปด้วยกัน